ก็พบกับ 87 Garage นะครับ ก็วันนี้มี Hyundai CRETA นะครับมาเคลือบเซรามิกนะครับกับทางร้านเราคันนี้ก็จะเป็นสีแบบด้าน หลายคนสงสัยว่าแบบด้านมันเคลือบได้เลยครับมันปกป้องอะไรได้บ้างนะครับก็ สวัสดีครับผมก็พบกับ 87 Garage นะครับก็วันนี้มี Hyundai CRETA นะครับมาเคลือบเซรามิกนะครับกับทางร้านเราคันนี้ก็จะเป็นสีแบบด้าน หลายคนสงสัยว่าแบบด้านมันเคลือบได้เลยครับมันปกป้องอะไรได้บ้างนะครับก็คันนี้เลยปัญหาหลักๆเลยสีด้านเนาะก็คือคราบไคล ฝุ่นเกาะง่ายทำความสะอาดยากเพราะว่าพื้นผิวเขาเนี่ยไม่ได้เรียบนะครับก็จะเป็นสากๆอย่างเงี้ยแหละก็คือแบบด้านนะชัดเจนนะด้านไม่เหมือนเงาเนาะเงาก็จะมีความลื่นความอะไรอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจปีเดียวนะคันนี้สำหรับจองมาทำเป็นแพ็กเกจปีเดียวนะครับเราทำอะไรไปให้บ้างก็เคลือบกระจกเหมือนเดิม ล้อแม็กเหมือนเดิมข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นเงาแล้วก็ชักเงาแล้วก็เคลือบนะครับสำหรับคันนี้ได้พิเศษอย่างหนึ่งจริงๆเคลือบเซรามิกปีเดียวเนี่ยเราเคลือบเฉพาะสีเนาะอันนี้เราไม่เอาเปรียบลูกค้านะครับเพราะว่าเราไม่ได้ขัดสีขัดลบรอยอะไรเราก็ทำตามน้ำยาเต็มระบบให้เขาดีกว่าเราจะได้ไม่เสียเปรียบในราคาที่มันเท่ากัน ก็เซรามิกเนี่ยช่วยปกป้องอะไรได้บ้างนะครับอันดับแรกเลยคราบไคล คราบไคลเนี่ยสังเกตได้ง่ายถ้าใช้งานสักพักเนี่ยคันนี้จะเป็นจ้ำๆเหลืองๆแต่เซรามิกไปช่วยชะลอเรื่องของคราบไคลนะครับแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นฝุ่นเกาะน้อยลงแล้วก็ลดแสง UV พวกนี้จะทำให้มันเหลืองนะครับก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง นะครับก็สำหรับสีด้านหลายคนสงสัยว่าเคลือบมันจะเกิดประโยชน์อะไรหรือมันดีกว่าสีเงาตรงไหนนะครับก็สีด้านเนี่ยต้องบอกตรงว่าดูแลค่อนข้างยากต้องดูแลมากกว่าสีปกติด้วยซ้ำไปอันดับแรกคือเป็นรอยขนแมวเราขัดปรับสภาพสีผิวไม่ได้พอขัดปุ๊บด่างเลย คนละสีเลยสีไม่เท่ากันทันทีดูแลค่อนข้างยากนะครับก็เคลือบเซรามิกไว้ก็จะช่วยลดปัญหาพวกนี้ได้นะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับติดฟิล์มใสกันรอยเคลือบเซรามิกนะครับก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ 87 Garage ยินดีให้บริการขอบคุณครับ